ก็ลำดับต่อไปนะครับผมจะเข้าสู่ช่วงวิชาการสักนิดหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าอาจารย์ที่เชิญมาแต่ละคนวันนี้นะครับประวัติยาวมากนะครับถ้าพูดประวัติหมดนี้ผมว่าคงถึงสี่ทุ่มวันนี้นะครับแต่เวลาเรามีจำกัดนะครับผมจะเลือกมาประวัติที่สำคัญสำคัญนะครับผมครับวิทยากรท่านต่อไปนะครับคือรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงอรพันธ์โภชนุกูลนะครับเป็นกุมารแพทย์โรคภูมิแพ้นะครับผู้คิดค้นนวัตกรรมอุปกรณ์พ่นยานะครับและเป็นนักวิจัยด้านสมุนไพรต้านหืดนะครับนอกจากนี้นะครับยังเป็นผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และเป็นหัวหน้าชมรมผู้ป่วยโรคหืดโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับซึ่งวันนี้จะมาพูดคุยกันเรื่อง คืนความสุขให้ผู้ป่วยโรคหืดและภูมิแพ้นะครับและอาจารย์ก็ได้พาทีมงานของอาจารย์มาอยู่ที่เวทีแห่งนี้ด้วยนะครับ นะครับตอนนี้ก็อาจจะถ่ายรูปนะครับกับศิลปินนักร้องอยู่นะครับ นะครับไงขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์อรพันธ์ด้วยครับ
เดี๋ยวก่อนที่เราจะมาคุยกับคุณหมอนะคะ เรา จะให้ ผู้ชมทุกท่านนะคะ ดูอะไรสักนิดหนึ่งนะคะ เป็น วี ที อาร์ อะไรเชิญชมค่ะ
มีข่าวดีประเทศไทยกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับได้รับแจ้งจากชมรมผู้ป่วยโรคหืดโรงพยาบาลธรรมศาสตร์สามารถคิดค้นอุปกรณ์ช่วยพ่นยาซึ่งมีต้นทุนแค่ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ บาทแล้วก็สามารถทำเองได้ คนเป็นหืดหอบเยอะนะฮะในปัจจุบัน อุปกรณ์ช่วยพ่นยาซึ่งสามารถประดิษฐ์ได้ด้วยตัวเองโดยชมรมผู้ป่วยโรคหืดโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติที่ม.ธรรมศาสตร์ ได้รับรางวัลดีเด่นประจำปีนี้ด้วยนะครับเป็นรางวัลนวัตกรรมการบริการเป็นเลิศจากกพร สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงอรพันธ์โพธินุกูลท่านเป็นประธานชมรม ซึ่งเป็นทีมผลิตผลงานที่ว่านี้บอกกับทีมข่าวของเรานะครับว่าด้วยความที่เป็นแพทย์รักษาโรคหอบหืดให้ผู้ป่วย ซึ่งต้องรักษาด้วยการพ่นยา เอ็ม ดี ไอ เพื่อขยายหลอดลมในการรักษาโรค วิธีการใช้ต้องกดยาพร้อมหายใจเข้าและกลั้นหายใจ ซึ่งทำได้ยากโดยเฉพาะในเด็กกับผู้สูงอายุเพราะต้องกดยาพร้อมกับหายใจเข้าแล้วก็กลั้นหายใจ นอกจากนี้ยาส่วนใหญ่ก็กลับจะตกสะสมอยู่บริเวณปากและผนังลำคอ ก็เลยทำให้มีเพียงส่วนน้อยที่จะเข้าไปในปอดเพื่อจะรักษาโรค อุปกรณ์ช่วยในการพ่นยาซึ่งเรียกว่า spacer สามารถพ่นยา เอ็ม ดี ไอ ได้โดยง่ายเป็นกระบอกที่ครอบเข้ากับใบหน้า มีวาล์วปิดเปิดควบคุมทิศทางการหายใจ ทำให้ผู้ป่วยสามารถสูดลมหายใจเข้าออกเอายาพ่นเข้าสู่ร่างกายได้ตามปกติแล้วยามันเข้าปอดได้เพิ่มขึ้นถึง สามสิบเปอ เซ็นต์ แต่อุปกรณ์นี้โดยทั่วไปต้องนำเข้าจากต่างประเทศ ชิ้นละ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ผู้ป่วยส่วนใหญ่จะไม่มีเงินเพียงพอ หลายปีก่อนก็เลยร่วมกับพ่อของผู้ป่วยที่เป็นวิศวกรร่วมประดิษฐ์คิดค้นอุปกรณ์ช่วยพ่นยาชนิดทำได้ด้วยตัวเอง ดี ไอ วาย Spacer
Do it yourself ค่ะคือทำได้เองนะคะ หลักการก็เหมือนเครื่อง spacer ทั่วไปค่ะคือมี สาม ส่วน ส่วนแรกจะเป็นกระบอกกักเก็บยา อันนี้เนี่ยเอาขวดน้ำดื่มมาดัดแปลงได้นะคะ ดัดแปลงเป็นกระบอกกักเก็บยา ส่วนที่ สอง อุปกรณ์ลิ้นปิดเปิด ใช้ไซฟอนปั๊ม ซึ่งเป็นอุปกรณ์ปั๊มน้ำ อันนี้เลียนแบบจากการหายใจเข้าออก และส่วนที่ สาม มีหน้ากากที่แนบหน้าเพื่อไม่ให้ยาเนี่ยระเหยออกไป ก็เอาขวดน้ำดื่มมาดัดแปลงเช่นเดียวกัน ต้นทุนการผลิตทั้งหมดที่ว่ามาประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ
อาจารย์หมอได้ทดลองเปรียบเทียบของต่างประเทศกับของเราด้วยนะ
พบว่าประสิทธิภาพไม่แตกต่างกันนะคะเพียงแต่ว่าเรื่องของความคงทนอาจจะไม่เท่ากับของต่างประเทศ
พบว่าไม่ต่างกัน
เพราะว่าเราเน้นใช้ทำประกอบกันเองเนี่ยนะคะ อายุการใช้งานสักประมาณ
แต่
สาม เดือนเป็นอย่างต่ำ และถ้าชิ้นส่วนใดหลุดก็ซ่อมเองได้ค่ะ ในไทยเนี่ยคุณหมอบอกมีผู้ป่วยโรคหอบหืดกว่า สาม ล้านคน ทางชมรมทำแจกได้ประมาณสัก หนึ่งหมื่น ชิ้น ก็ตั้งใจว่าจะพัฒนาต่อไปเพื่อให้ครอบคลุมกับผู้ป่วยทุกกลุ่มนะคะ จะเดินหน้าสอนวิธีการผลิตให้กับบุคลากรทางการแพทย์ด้วย จะได้ช่วยกันทำแจกผู้ป่วยค่ะ
โดยที่เน้นว่าไม่ได้ขายเน้นแจกและสอนให้ผู้ป่วยดูแล
ใช่ ทำได้ด้วยตัวเองค่ะ
ท่านที่สนใจเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูหน้าจอนะครับเบอร์โทรศัพท์หรือเว็บไซต์ ขออนุญาตคุณหมอนะครับฟังเสียงคุณหมอหน่อย
ในการรักษาทำให้ยาเนี่ยเข้าสู่หลอดลมได้ง่ายขึ้นนะคะฉะนั้น spacer ของเราเนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายโดยใช้วัสดุที่หาได้ตามทั่วไปตามท้องตลาดเนี่ยนะคะแล้วเรามาประกอบกันนะคะก็เป็น spacer ของเรานะคะก็คือว่าเราก็ได้ทำการศึกษารับรองนะคะก็คือเราเทียบกับ spacer ที่นำเข้าจากต่างประเทศของเรานะคะประสิทธิภาพในการรักษาผลของการรักษานะคะแล้วก็ความร่วมมือไม่ต่างกันนะคะเราก็เก็บข้อมูลไปสามกับหกเดือนเนี่ยไม่ต่างกันนะคะแต่ว่า คนไข้เนี่ยก็ร่วมมือในการรักษาดีคนไข้ก็ชอบเพราะว่าอันนี้มันถูกกว่านะคะ
พันสี่หรือสี่สิบ
ค่ะ
แล้วผู้ป่วยโรคนี้ในประเทศไทยเป็นสามล้านนะฮะ
ใช่
โอ้โหนี่ต้อง สนับสนุนกัน
ขอแนะนำก่อนนะคะ เมื่อกี้เราเห็นนางแบบสองท่านนะคะ ท่านแรกนะคะ รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงอรพันธ์โภชนุกูลนะคะ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งอันนี้ไปทุกงานเลยนะคะ เป็นแพ็คคู่นะคะ คุณพัชราบุญญาอนุชิตค่ะ เป็นพยาบาลวิชาชีพนะคะ ตอนนี้เป็นหัวหน้าอยู่ โอ พี ดี เด็กนะคะ ค่ะ ใครมีปัญหาอะไรไปได้เนาะ ปัญหาเรื่องโรคนะ เรื่องอื่นไม่รับ โอเคค่ะอ๋อทำไมจะต้องให้สองท่านนี้มาอยู่ด้วยกันอ่าก่อนอื่นเดี๋ยวขออาจารย์อรพันธ์พูดเกริ่นนำก่อนถึงที่มาที่ไปของการมาทำงานร่วมกันในชมรมก่อนนะคะ
ค่ะตัวเองก็พูดในฐานะที่เป็น ชมรมผู้ป่วยโรคหืดธรรมศาสตร์นะคะซึ่งมีทีมงานหลายคนรวมทั้งเชอรี่ด้วยนะคะ ซึ่งนี่เป็นทีมงานของเรานะคะไม่ใช่เฉพาะคนที่อยู่คณะแพทย์คนที่อยู่โรงพยาบาลแล้วก็รวมถึงคนไข้ด้วย เรามาร่วมกันเพราะอะไรนะคะสิ่งที่ทำให้เรามารวมตัวกัน เพราะว่าคนไข้ค่ะ เราดูแลคนไข้ไม่ใช่เฉพาะโรคเด็กนะคะก็คือเป็นโรคภูมิแพ้หอบหืดทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะคะแล้วก็รวมถึงคนชราอะไรทั้งหมดเลยนะคะทำให้เรามารวมกันนะคะแล้วก็ทำไมโรคนี้ถึงมีความสำคัญนะคะเพราะว่าในประเทศไทยเนี่ยจากการสำรวจทั่วประเทศเนี่ยคนที่เป็นแพ้อากาศกับหอบหืดเนี่ยเจอค่อนข้างเยอะนี่ก็เป็นตัวเองก็เป็น
เป็นเหมือนกันตัวเองก็เป็นที่นั่งอยู่นี่เป็นเกือบหมด
ค่ะ เป็นหมดเลยนะคะ ถ้าแพ้อากาศเนี่ยจะเจอประมาณครึ่งหนึ่งของคนไทยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดหอบหืดเนี่ยก็เจอประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งคนไข้เหล่านี้เนี่ยก็ยังขาดโอกาสในการรักษานะคะโดยเฉพาะคนไข้หอบหืดเนี่ยทำไมเรามาสนใจเรื่องนี้เพราะคนไข้หอบหืดเป็นแล้วเสียชีวิตนี่ทราบไหมคะเสียชีวิต
มีอัตราการเสียชีวิตเยอะไหมคะ
ค่ะปีละประมาณพันคนนะคะก็ประมาณร้อยละหนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์
แต่ก็ถือว่าเยอะนะคะ
ค่ะที่เสียชีวิตเพราะว่าโรคหอบหืดนี่เป็นลักษณะของหลอดลมนะคะหลอดลมในคนไข้โรคหอบหืดเนี่ยก็จะมีลักษณะไวต่อสิ่งกระตุ้นเพราะฉะนั้นโดนอะไรกระตุ้นปุ๊บก็จะมีหลอดลมตีบแคบนะคะซึ่งการที่ใช้ยารักษาหอบหืดเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือต้องเป็นยาพ่นเพราะว่าออกฤทธิ์โดยตรงและออกฤทธิ์เร็วเพราะฉะนั้นพอตีบไปปุ๊บขาดอากาศหายใจก็จะเสียชีวิตได้นะคะ
แล้วแล้วยาที่ใช้พ่นนี่มีเป็นยังไงบ้างคะหน้าตายาพ่น
ยาพ่นนะคะเดี๋ยวให้พี่แอร์ช่วยดูนะคะยาพ่น
โชว์หน่อยได้ไหมคะ หลายคนหลายคนมาติดต่อที่บูธบูธของเราบางคนบอกยาไม่ถูกอ่าอยากรู้ว่ายาพ่นนี่มันมีอะไรบ้างนะคะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ
ค่ะซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวตัวเองจะพูดเรื่องพ่นยาทีนึงแต่ยาที่พี่แอร์โชว์เมื่อกี้เนี่ยเขาเรียกว่า เอ็ม ดี ไอ นะคะซึ่งเป็นยาที่ในหนังทุกเรื่องถ้าเป็นหอบหืดต้องมีตัวนี้นะคะต้องมีพ่นนะคะ
อ่าใช่ใช่ต้องพ่นตัวนี้เลยใช่
ค่ะตัวนี้นะคะเรียก เอ็ม ดี ไอ แต่จะมีอุปกรณ์อย่างอื่นด้วยนะคะทีนี้ลักษณะของอาการโรคหอบหืดนะคะก็มีหลายอย่างนะคะอย่างเช่นไอเรื้อรังคือถ้าคนไข้มาด้วยไอเฉยๆเนี่ยมาด้วยหอบเฉยๆมันก็ง่ายใช่ไหมคะส่วนใหญ่จะเป็นหอบหืดแต่บางคนมาด้วยไอเรื้อรังอย่างเช่นเป็นหวัดเนี่ยปกติคนปกติเป็นหวัดปีนึงจะเป็นไม่เกิน สองถึงสาม ครั้งแล้วก็ครั้งหนึ่งภายในสองอาทิตย์ก็จะหายแต่ถ้าเกิดเป็นหวัดมานานๆหรือไอเรื้อรังหรือเป็นหวัดให้สงสัยเป็นหอบหืดด้วยหรือไม่ก็ออกกำลังกายแล้วเหนื่อยง่ายแน่นอกหรือว่าหายใจเร็วเสียงวีดก็เป็นอาการของหอบนะคะเผื่อว่าคนไข้ถ้าใครมีอาการเหล่านี้ถ้าไม่มั่นใจว่าใช่ไม่ใช่จริงที่บูธก็มีบริการตรวจนะคะตรวจทั้งทดสอบภูมิแพ้แล้วก็ทดสอบสมรรถภาพปอดด้วย
อ่าทดสอบภูมิแพ้เนาะทางผิวหนังใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าเราทดสอบฟรีใช่ไหมคะวันนี้
ทดสอบฟรีค่ะปกติครั้งละพันถึงพันบาทนะคะเนี่ยฟรีค่ะ
ค่ะ อ่าใช่ วันนี้ฟรีตลอดงานเลยนะคะเพราะว่าถ้าเป็นข้าราชการเบิกได้ไม่หมดด้วยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วฟรีแค่วันนี้วันเดียว
ใช่ฟรีเลยนะคะตรวจตรวจสมรรถภาพปอดกับทดสอบภูมิแพ้ทางผิวหนังนะคะด้านนี้ฟรีโฆษณาเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วก็นอกจากนี้มันจะมีอาการที่เราสังเกตเองได้อีกยังไงบ้างคะลูกหลานของเราหรือว่า
คือในคน
มีอาการหอบหืดหรือภูมิแพ้
ในคนที่หอบหืดนอกจากมีอาการไออาการหอบคนที่เป็นหอบหืดเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีอาการแพ้อากาศ หรือว่าเขาเรียกจมูกอักเสบภูมิแพ้ซึ่งลักษณะก็คือคนไข้กลุ่มนี้ก็จะมีคัดจมูกเด่นนะคะอาจจะมาด้วยอ้าปากหายใจนอนกรนหรือว่าขอบตาล่างคล้ำนะคะแล้วว่ามีน้ำมูกใสๆนะคะแล้วก็บางคนก็มีอาการเสมหะไหลลงคอ อย่างเงี้ยค่ะแบบชอบกระแอมบ่อยๆ
คือมันไม่ลงสักทีแล้วมีอาการเหมือนติดคอตลอดเวลาอ๋อโอเค
ใช่ค่ะ ใช่เสลดติดคอต้องแบบกระแอมตลอดเวลาก็เป็นอาการแพ้อากาศซึ่งคนไข้ที่เป็นหอบหืดเนี่ยก็จะมีโอกาสแพ้อากาศได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคนที่เป็นแพ้อากาศก็จะมีหอบหืดได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะคะมันพบร่วมกันได้ค่ะ
เป็นเปอร์เซ็นต์ที่เยอะมากนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็แพ้อากาศก็มีผลกระทบอย่างเช่นว่านอนกรนทำให้เหมือนกับกลางคืนหลับไม่สนิทกลางวันก็จะหลับในที่ทำงานหรือที่โรงเรียนนะคะหยุดหายใจขณะนอนหลับเมื่อกี้
สังเกตเลยถ้าใครมาทำงานไม่สดชื่นนี่สังเกตไว้ก่อนเลยว่าอาจจะนอนกรนไหมนอนไม่สนิทไหมตอนคืน
ค่ะ ค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่คนไข้ภูมิแพ้เนี่ยมักจะมีอาการกลางคืนค่ะนะคะทำทำไมทราบไหมคะ
ทำไมทำไมต้องเป็นอาการกลางคืนด้วยอะคะ
ก็ถ้าใครทดสอบภูมิแพ้เมื่อกี้มีใครทดสอบภูมิแพ้บ้างคะที่นั่งนั่งอยู่
ชูมืออย่างนี้
มีใช่ไหมคะส่วนใหญ่เนี่ยจะแพ้ไรฝุ่นนะคะทีนี้นี่จากการสำรวจในคนไทยนะคะเพราะว่าคนไทยแพ้ไรฝุ่นอันดับหนึ่งที่เป็นหน้าตาของตัวไรฝุ่นซึ่งไรฝุ่นที่แพ้เนี่ยไม่ใช่ฝุ่นผงที่อยู่ตาม
หน้าหน้าตามันเหมือนพวกเห็บพวกเหาพวกอะไรอย่างเงี้ย
อากาศข้างนอก ใช่ค่ะแต่มันจะมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นและอยู่ตามที่นอนเพราะฉะนั้นคนไข้ที่เป็นภูมิแพ้สังเกตง่ายๆคือหนึ่งมีอาการมากช่วงเช้ากับช่วงกลางคืนเป็นช่วงที่สัมผัสกับตัวไรฝุ่นไรฝุ่นในบ้านค่ะ
อ๋อเพราะว่าเรานอนบนที่นอนทุกคืนมันเลยออกอาการนอนกลางคืน
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นอาการพวกนี้เนี่ยชอบไปเที่ยวคนไข้เป็นโรคที่ชอบเที่ยวนอกบ้านไปอยู่ข้างนอกจะสบาย
อ๋อพวกนี้จะไม่มีอาการเพราะว่าไม่สัมผัส
ใช่ค่ะ
<laughs> มันเป็นข้อดีนะเนี่ย
ค่ะ ค่ะนอกจากนี้ก็เป็นพวกแพ้แมลงสาบขนสัตว์เกสรหญ้านะคะเพราะฉะนั้นคนไข้โรคนี้เนี่ยก็จะมีอาการกลางคืนเด่นซึ่งการรักษาภูมิแพ้เนี่ยก็ใช้ยาพ่นรับประทานแล้วก็มีวัคซีนภูมิแพ้นะคะแต่ว่ายาที่สำคัญที่สุดก็คือยาพ่นเพราะว่าออกฤทธิ์เข้าสู่อวัยวะที่ออกฤทธิ์ได้โดยตรงเช่นเข้าสู่จมูกหรือเข้าสู่หลอดลมได้โดยตรงนะคะซึ่งยาพ่นเนี่ยก็มีหลายชนิดนะคะแต่ที่ นิยมใช้มากที่สุดนะคะแล้วก็เนื่องจากว่ามีทุกโรงพยาบาลราคาถูกก็คือยาพ่นชนิด เอ็ม ดี ไอ นะคะเป็นยา
แล้วก็บอกสีสีฟ้าเนี่ยค่ะ
คือสีฟ้าเป็นยาฉุกเฉินนะคะคืออย่างนี้ค่ะคนไข้ที่หอบหืดเนี่ยจะมียาสองประเภท
เหมือนกันไหมคะ อ๋อ
หนึ่งยาฉุกเฉินใช้เวลาหลอดลมตีบเขาเรียกยาบรรเทาอาการก็ส่วนใหญ่จะเป็นสีฟ้านะคะอีกอันหนึ่งยาควบคุมอาการคนไข้ที่เป็นหอบหืดในหลอดลมมันจะไวอักเสบเพราะฉะนั้นต้องให้ยาป้องกันทุกวันก็คือพ่นทุกวันต่อเนื่องกันซึ่งตัวนี้มักจะเป็นสีเหลืองๆต่างๆนะคะซึ่งเป็นสเตียรอยด์เพราะฉะนั้นคนไข้หอบหืดเนี่ย ต้องพ่นยาทั้งสองชนิดถ้าไม่มีอาการก็พ่นยาป้องกันไปเรื่อยๆถ้ามีอาการก็พ่นยาฉุกเฉินอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องยังไงต้องหกสองหลอดนะคะขาดไม่ได้ต้องต่อเนื่องด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ มาถามพี่แอนนิดนึงค่ะ ในส่วนของการใช้ยาค่ะคนไข้ส่วนใหญ่ใช้ยา ยังไงถูกต้องใช้เป็นไหมอะไรอย่างเงี้ยเห็นว่าใช้ยากอยู่
ส่วนใหญ่นะคะคนคนไข้อาจจะใช้ยาไม่ถูกต้องนะคะเพราะว่ายาตัวพ่น เอ็ม ดี ไอ เค่ะค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะใช้ยากนะคะถ้าส่วนใหญ่ถ้าคนไข้เป็นผู้ใหญ่หรือเด็กนะคะจะมีปัญหาในการพ่นเพราะว่าการพ่นนะคะเดี๋ยวสาธิตให้ดูนะคะ จะต้องเขย่าจะต้องเขย่าหลอดยาก่อนนะคะหลังจากนั้นก็พ่นนะคะ แล้วต้องกั้นหายใจด้วยนะคะ
พี่แอร์กั้นหายใจอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะกั้นหายใจอยู่และยาเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่เข้าปอดนะคะมันก็จะออกออก
ตามรูปก็ได้นะคะดูตามรูปก็ได้นะคะ
นอกปากนะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราสอนคนไข้ผู้ใหญ่หรือสอนคนไข้เด็กอะค่ะเวลาพ่นยาชนิด เอ็ม ดี ไอ เนี่ยจะต้องมีตัวอุปกรณ์ช่วยพ่นยาค่ะเป็น spacer ค่ะที่ช่วยช่วยพ่นนะคะ
หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
spacer ค่ะ
อันนี้เป็นไทย spacer นะคะซึ่งเป็นเวอร์ชั่นใหม่ของอที่นวัตกรรมที่ทางทีมชมรมของเราประดิษฐ์ขึ้นมานะคะ
อ๋อค่ะ
นี้เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะคะ
เขย่าก่อนนะคะใส่ยาเข้าไปแล้วก็สามารถหายใจได้ปกติพ่นยาปุ๊บหายใจได้ปกติเลยนะคะไม่ต้องไม่ต้องกั้นหายใจ ก็จะเหมาะสำหรับเด็กเล็กแล้วก็ผู้สูงอายุนะคะจะทำให้พ่นง่ายขึ้นให้ยาดูตามรูปก็ได้นะคะยาสามารถเข้าปอดได้ไม่ไปติดที่
ค่ะ คือถ้าใช้
ปอด
spacer เนี่ยทำให้ไม่ต้องอาศัยความสัมพันธ์ระหว่างการกดกับการหายใจ แล้วคนไข้หายใจเข้าออกปกติได้ ยาจะเข้าปอดเพิ่มขึ้นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่ง spacer ที่มีอยู่ในท้องตลาดเนี่ยก็เป็น
หน้าตามันเหมือนกันไหมคะในท้องตลาด
หน้าตาคล้ายกันค่ะ เหมือนไม่ได้ค่ะ เพราะมีลิขสิทธิ์ <laughs> เหมือนไม่ได้ของเรา
มี มีความแตกต่างนิดหน่อย
แต่ว่าราคามันแพงนำเข้าชิ้นละ พันสี่ร้อย บาทนะคะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมทีมงานพวกเราเนี่ยต้องมาทำ spacer ซึ่งเวอร์ชันแรกเราเรียกว่า ดี ไอวายหรือว่าที่เวอร์ชันแรกนะคะ
เดี๋ยวดูตัวนี้ก่อนค่ะตัวนี้ เวอร์ชันแรก
ดี ไอวาย ก็คือ do it yourself คือเป้าหมายของเราเนี่ยอยากช่วยคนไข้ แล้วเราก็ไม่อยากทำ spacer ขายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือว่าเราก็เลยอยากใช้วัสดุที่มีอยู่ตามท้องตลาดเนี่ยที่หาซื้อง่ายๆเนี่ยแล้วทุกคนก็ทำเองได้นะคะ มันก็เลยเป็นที่มา ซึ่งวัสดุที่ทำเนี่ยหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เป็นทีม
อ๋อเป็นทีมนักประดิษฐ์นะคะ
นักประดิษฐ์ ใช่ค่ะ ก็จะ
ที่ไปคว้ารางวัลมาเยอะแยะมากมายนะ
ค่ะ
ระดับนานาชาติเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ไปถึงเจนีวาเลยนะคะรางวัลวางตั้งโชว์อยู่ด้านนู้นนะคะใครสนใจไปดูได้นะคะกว่าจะได้รางวัลมาหนทางมันไม่ได้ว่าจะง่ายนะคะเราอยากให้พี่แอร์เล่าประสบการณ์ตอนไปนิดนึงค่ะเพราะว่าตอนไปเนี่ยไปกับคุณหมอสองคนเองไม่มีใครไปด้วยเลยเห็นว่าร้องไห้อยากกลับบ้านด้วย อ่ะเล่าประสบการณ์นิดนึงค่ะ
ก็ ตอนแรกนะคะคือ นวัตกรรมของเราอ่ะเป็นสิ่งที่ง่ายๆนะคะก็หาสามารถหาได้ในครัวเรือนนะคะแล้วพอเราไปถึงที่โน่นเนี่ยนวัตกรรมส่วนใหญ่อ่ะจะเป็นพวกประเภทหุ่นยนต์นะคะเป็นหุ่นยนต์หุ่นยนต์แล้วก็มีอลังการมากค่ะของเราเนี่ยปรากฏว่าพอไปถึงปุ๊บไปวันแรกก็มันฝนตกค่ะก็เลยเหงาๆอยากกลับบ้านแล้วไม่อยากประกวดนะคะ
ดูอลังการใช่ไหม พอมาถึงทันที
ค่ะแต่พอ หลังจากที่ได้โชว์แล้วปรากฏว่าทางชาวต่างชาติให้ความสนใจมาก เพราะว่าเป็นของที่สามารถประดิษฐ์ได้เอง และที่เมืองนอกเนี่ยคนไข้โรคหืดทุกคนที่ใช้ยา เอ็ม ดี ไอ นะคะเขาจะพก spacer ทุกคนเลยนะคะ พอผ่านบูธเราเขาก็ควัก
คือเมืองนอกเขาจะไม่เหมือนเราเนอะอุปกรณ์เขาจะพร้อม
ใช่ค่ะเขาจะควัก spacer มาโชว์เลย แล้วเขาก็อยากได้แบบของเราเขาก็นั่งทำที่บูธเราเลยค่ะ
อ๋อสนใจมากคือพวกฝรั่งเนี่ยเขาจะสนใจอะไรที่แบบว่าผลิตได้ผลิตได้ด้วยตัวเองพวก ดี ไอวาย
ใช่ค่ะค่ะ
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ได้ข่าวว่ากรรมการก็เป็นภูมิแพ้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไปได้คะแนนมาจากตรงนี้หรือเปล่า
ก็ ค่ะ
นะคะแล้วตอนนั้นอาจารย์เป็นยังไงบ้างคะตอนที่ไปเนี่ยคิดว่าต้องได้ไหมคะ
คือไม่ได้ไม่ได้คิดว่าได้อะค่ะ
มั่นใจไหม
แต่ว่าทำก็ทำเต็มที่นะคะ
ค่ะ
แต่ทั้งหมดทั้งปวงนี้ตัวเองคิดว่าได้ส่วนหนึ่งเพราะว่าเรามีการนำไปใช้จริง คือปัจจุบันนี้ spacer ของเราเนี่ยจ่ายแจกฟรีทั่วประเทศนะคะ ตอนนี้สักห้าพัน ห้าพัน หกพันชิ้นแล้วนะคะ ที่แจกไปฟรีทั่วประเทศ เป็นหมื่นชิ้นเกือบเป็นหมื่นชิ้นแล้วนะคะ แล้วก็คนไข้มีการนำไปใช้จริงนะคะ เพราะว่านวัตกรรมหลายอย่างที่คิดผลิต มันอาจจะดูใหม่ก็จริงดูไฮโซ แต่ไม่ได้ยังไม่มีการนำไปใช้ของเราเนี่ยผลิตแล้วก็ทำได้เลย
ได้ข่าวว่าเรามีเครือข่ายทั่วประเทศเลยนะคะเป็นเครือข่ายในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคหืดนะคะเอ่อคร่าวๆนี่มีทุกภาคเลยไหมคะ ใช่ไหมคะ
ค่ะมีเกือบทุกภาคแล้วค่ะทั้งเหนืออีสานใต้แล้วก็ตะวันออก
ก็ล่าสุดได้ข่าวว่าจะมีกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยเขาเขาสนใจจากเมื่อกี้ที่เราดู พี อาร์ ข่าวนะคะของคุณสรยุทธ์เนี่ยเรื่องเล่าเช้านี้เนี่ยคือพอข่าวออกไปปุ๊บเนี่ยทางกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยเขาติดต่อมาหาเราเลยนะคะจะเป็นการนิคมอุตสาหกรรมค่ะก็คือว่าผู้หลักผู้ใหญ่เขาดูนะคะแล้วก็สนใจให้ทุนมาทำเป็นเวอร์ชันไหนคะพี่แอร์เป็นเวอร์ชันไหนคะ
ก็เป็นพอดีว่าเขาก็สนใจนะคะแล้วก็สนับสนุนเป็นตัวเวอร์ชันไทยคิด
ค่ะ
spacer นี่มาค่ะเพื่อที่ว่าจะ
ซึ่งเป็นตัว
ทดแทนของเวอร์ชันเก่าตรงในส่วนของเวอร์ชันเก่าเนี่ยเป็นเวอร์ชันที่คนไข้สามารถทำได้ด้วยตัวเองนะคะแต่อาจจะเรื่องของความคงทนนะคะเพราะว่าพอทำแล้วประมาณ สามถึงหก เดือนนะคะเราต้องทำใหม่นะคะเราก็เลยร่วมกันคิดนะคะว่าถ้าเรามีอะไรที่คงทนแล้วก็เป็นของเราของคนไทยขึ้นมาอีกสักชิ้นหนึ่งค่ะ ก็เลยเป็นที่มาค่ะ
อันนี้เราก็แจกเหมือนกันทั่วประเทศนะคะ
ค่ะ
คือชิ้นนี้เนี่ยค่ะมีคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันก็เป็น spacer แต่ความลำบากคือชิ้นนี้เนี่ยกว่าจะทำได้เนี่ยใช้ความอุตสาหะชิ้นละประมาณสิบห้าถึง
คือมันเป็นงานฝีมือใช่ไหมคะ
ยี่สิบ ต้องพี่แอร์
แต่ละชิ้นนี่มันต้องมีเย็บมีตัดมี
สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะแล้วก็ทำแล้วเนี่ยประมาณ
อ่าใช่
สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะต้องไปซ่อมเพราะว่าใช้เวลาทำค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็เราช่วงหลังเนี่ยเนื่องจากพอคนมีความรู้เรื่องการใช้ spacer เยอะเนี่ยก็ไม่พอกับความต้องการนะคะเนื่องจากว่าเราเป้าหมายคือคนไทยหอบหืดสามล้านคน
แต่ว่าเราทำไม่ทัน
เราอยากให้ เราอยากให้ทุกคน คนไทยทุกคนมี spacer ใช้นี่คือเหตุผลว่าทำไมต้องมาสู่ spacer ที่เป็นไทยคิด spacer ซึ่งลักษณะก็คือว่าหน้าตาเนี่ย จะดูดีกว่าคงทนแล้วก็
อ่าใช่หน้าตาดูดีคงทน
สิ่งสำคัญก็คือผลิตได้ทีนึงเป็นล้านชิ้นเลยเพราะว่ามันจะมีแม่พิมพ์ผลิตทีนึง
ที่ขึ้นรูปใช่ไหมคะขึ้นรูปพลาสติก
ขึ้นรูปเรียบร้อยเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำทีเดียวปุ๊บก็ออกมาเป็นล้านชิ้นพันชิ้นหมื่นชิ้นได้เลยแล้วแหละแล้วแต่เรามีทุนหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาสู่ไทยคิด
ค่ะ
Spacer ซึ่งเราก็ไม่ได้คนคนเดียวนะคะคือคนเราเกิดมา ยืนอยู่ตัวเองไม่มีทีมงานไม่มีทางทำสำเร็จนะคะ
ค่ะ
ของพวกเราโชคดีมีคนช่วยเยอะก็เป็นสถาบันพลาสติกแห่งประเทศไทยอะค่ะก็มาช่วยคิดแล้วก็ช่วยพัฒนาจนเป็นไทยคิด
ค่ะ
Spacer ของเรานะคะ
คือพัฒนาร่วมกันใช่ไหมคะ
พัฒนาร่วมกันแล้วก็จดสิทธิบัตรอนุสิทธิบัตรอีกชิ้นหนึ่งนะคะ
อ๋อแยกต่างหากใช่ไหมคะ
แยกต่างหากเพราะมันไม่เหมือนกับ ดี ไอ วาย ค่ะอันนี้มันเป็น
ตัวนี้เราก็จดอนุสิทธิบัตร
ค่ะเราจดคือจาก spacer เรามีสิทธิบัตรทั้งหมดสามชิ้นนะคะแต่ว่าเวอร์ชันจะต่างกันเพื่อเราต้องตอบโจทย์ว่าทำยังไงให้คนไทยเนี่ยมีอุปกรณ์พ่นยาใช้เข้าถึงโดยเร็วที่สุดเพราะถ้าเป็น ดี ไอ วาย มันจะเข้าถึงยากมากเพราะว่าด้วยเหตุผลที่ว่าในขั้นต้นเราต้องแจกก่อนแต่หลังจากนั้นเราค่อยสอนคนไข้ผลิตเอง ค่ะ
ค่ะแต่ได้ข่าวว่าเวอร์ชันนี้ถ้าไม่ได้พี่แอร์แย่เลยเพราะว่าพี่แอร์เป็นคนที่ช่วยพัฒนา
ใช่ค่ะพี่แอร์พัฒนา ใช่ค่ะช่วยพัฒนาต่อ
จากเดิมนี่มันยังไม่ขนาดนี้นะคะแต่พี่แอร์พัฒนาแล้วก็รุ่นรุ่นที่พี่แอร์พัฒนาเนี่ยเอาไป
ค่ะ
ประกวดที่เจนีวาเลยอ่ะขอเสียงปรบมือกับพี่แอร์อีกทีนึงค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า เพราะว่าด้วยความเป็นแม่บ้านเห็นไหมว่าต้องมีการเย็บมีการอะไรด้วยแต่ว่ามันใช้เวลานะคะทำให้เราผลิตได้ช้านะคะ แล้วในในส่วนของของชมรมอาหารเรามีโครงการอะไรคะที่จะคืนความสุขให้กับผู้ป่วยโรคหืดด้วยการต่อลมหายใจแบบนี้ค่ะ
ค่ะคือเนื่องจากว่าคนไข้โรคหืดประมาณสามล้านคนยังต้องการอุปกรณ์ใช้นะคะเราก็เลย ทำความร่วมมือเซ็นสัญญาระหว่างนิคมอุตสาหกรรมแล้วก็กระทรวงอุตสาหกรรมซึ่งวันที่ ยี่สิบหก เนี่ยจะเป็นวันที่ลงสัญญาสนธิสัญญาความร่วมมือกับ
ทำเอ็มโอ ยูค่ะ
ทำ เอ็ม โอยู นะคะกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะซึ่งทางกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะผลิต spacer ให้เราเนี่ยฟรีแล้วชมรมผู้ป่วยโรคหืดเนี่ยก็กระจายไปยังเครือข่ายทั่วประเทศนะคะโดยเราจะเน้นโรงพยาบาลชุมชนแล้วก็โรงพยาบาลที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะแล้วก็ตอนนี้เราก็มีหลายๆองค์กรเข้ามาช่วยนะคะก็คือเริ่มต้นจาก เอส ซี จี ก่อนซึ่ง เอส ซี จี ช่วยเราเนี่ยปีนี้เป็นปีที่สามแล้วนะคะ
ดีจังเลยค่ะ
ก็เป็น ดี ไอ วาย Spacer แล้วก็นิคมอุตสาหกรรมสถาบันพลาสติกแล้วก็กระทรวงอุตสาหกรรมเข้ามาช่วยแล้วก็ต่อไปก็ติดต่อ
ค่ะ
Exim Bank แล้วเพราะจริงๆเนี่ยทั้งหมดคือ ทำเพื่อคนไข้นะคะให้คนไข้มีอุปกรณ์พ่นยา
ค่ะ
spacer ใช้ค่ะ
ก็คือนี่ถ้าเกิดว่าไม่ไม่มาจากความศรัทธาของคุณหมอนี่คือคนไข้จะไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้อุปกรณ์ดีๆอย่างนี้เลยนะคะพี่อามีอะไรเสริมไหมคะ
ค่ะก็นอกจากนี้นะคะเราจะมีลิงก์ลิงก์เข้าไปในของระบบสปสชนะคะในการที่จะให้ทางโรงพยาบาลชุมชนนะคะขอความร่วมมือหรือขอ spacer มาที่เรานะคะเราจะได้กระจายไปยังโรงพยาบาลชุมชนได้ค่ะ
ค่ะค่ะเพราะเราอาจจะไม่ทราบว่าใครต้องการบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะจะมีฐานเครือข่ายคนไข้หอบหืดของสปสชแล้วก็เรานำเข้าสปสชและเราช่วยกระจายให้ไปสู่ทั่วประเทศนะคะ
อย่างนี้จะได้ได้รับกันทั่วถึงนะคะค่ะซึ่ง นอกจากโครงการนี้ค่ะ เดี๋ยวในวันที่ ยี่สิบสอง มีนานี้ก็ได้ข่าวว่าจะมีกิจกรรม Asthma Day Camp นะคะ ซึ่งเป็นเราจัดกันทุกทุกปีเลยนะคะ จะสำหรับผู้ป่วยแล้วก็ญาติคนไข้นะคะ ซึ่งตรงนี้กิจกรรมมีอะไรบ้างคะ
ก็จริงๆชมรมผู้ป่วยโรคหืดตั้งมาประมาณสิบปีนะคะปีนี้ก็ปีที่สิบแล้วก็ฉลองสิบปีชมรมแล้วก็ก้าวไปสู่อาเซียนนะคะซึ่งกิจกรรมก็มีบริการตรวจสุขภาพภูมิแพ้นะคะทดสอบทางผิวหนังสมรรถภาพปอดแล้วก็ทดสอบลมหายใจมีตรวจหลายอย่างค่ะเยอะนะคะเกี่ยวกับภูมิแพ้ทดสอบผิวหนังสภาพผิวด้วยนะคะนอกจากนี้ก็จะมีกิจกรรมเป็นฐานให้ความรู้สำหรับคนไข้เด็กนะคะเด็กก็
คือให้ให้สนุกด้วยได้ความรู้ด้วย
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็มีเกมแล้วก็มีสอยดาวอาหารเพียบนะคะทุกอย่างฟรีหมดวันที่ยี่สิบสองมีนานะคะถ้าใครว่างเนี่ย
นี้นะคะ อ่า ยี่สิบสองมีนาตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงเที่ยงนะคะถ้าเกิดใครว่างเอาพาลูกหลานมาได้พ่อแม่มาด้วยนะคะมาลงทะเบียนแล้วก็ร่วมกิจกรรมด้วยกันนะคะซึ่งพวกนี้ฟรีหมดไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะแถมแถมว่าของแจกเพียบได้ข่าวนะคะเลี้ยงอาหารเยอะแยะไปหมด
ขอเชิญ ของ ของแจกล้นหลามค่ะของกินก็อร่อยค่ะ
ล้นหลาม ของกินอร่อยเอาของกินมาล่อนะเผื่อจะมา
ใช่
นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของพี่แอร์ค่ะ อยากจะพูดอะไรกับคนไข้บ้างคะ อ่า
ก็อยากจะฝากคนไข้อะค่ะว่า โรคหอบหืดหรือโรคภูมิแพ้ค่ะเป็นโรคที่รักษาได้นะคะเพียงแต่ว่าเรามาพบแพทย์อย่างสม่ำเสมอนะคะแล้วรู้วิธีจัดการนะคะในเรื่องโรควิธีการใช้ยาการหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นต่างๆนะคะก็จะสามารถทำให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ค่ะ
อ่าแล้วก็อาจารย์อรพันธ์ล่ะคะมีอะไรฝากไว้ไหมคะสุดท้ายแล้ว
ค่ะตัวเองก็ขอให้ เอ่อจริงๆโรคนี้เนี่ยเป็นโรคที่ถ้าใครเป็นภูมิแพ้ถือว่าเป็นคนที่โชคดีนะคะ เพราะอย่างน้อยเนี่ยถ้าเทียบกับโรคอื่นอ๋อนะคะ ยังไงโรคนี้ก็หายนะคะถ้าเราดูแลตัวเองที่ดีนะคะแล้วก็ปฏิบัติตัวตามที่ แพทย์แนะนำเนี่ยยังไงก็มีโอกาสหายอยู่แล้วนะคะแต่ว่าโรคนี้มันเป็นขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะคะแล้วก็ ถ้าใครมารับรับการรักษาที่ธรรมศาสตร์นะคะแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกอย่างนะคะให้ทั้งความรู้แล้วก็อุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยโดยเรามีเป้าหมายว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยอาการดีขึ้นนะคะอย่าไปสนใจว่าไม่มีเงินรักษานะคะถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยพวกเราทีมงานทุกคนก็ยินดีที่จะช่วยนะคะเมื่อกี้มีทดสอบภูมิแพ้ใช่ไหมพี่อาร์ถ้ายังไงทดสอบเสร็จจะมาปรึกษาหมอต่อเดี๋ยวทีมงานก็ยังอยู่แถวๆนี้นะคะ
ค่ะนะคะถ้าใครสนใจนะคะเชิญได้นะคะที่บูธของชมรมผู้ป่วยโรคหืดโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติค่ะขอเสียงปรบมือให้กับพี่แอนและก็อาจารย์แอนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ